สบายดี ພົບກັບລັດສະໝີกินยั่วคือเก่าทุกคน ມາ ມາທຸกคน ຈວດໆ ລັດສະໝີຍົວໆ ທຸกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปไก่ทุกคน ລັດສະໝີຕົ້ມไก่ทุกคน ຕົ້ມແບບຄືບ້านเฮานะทุกคน ລັດສະໝີแยกชิ้นส่วน แล้วก็ລັດສະໝີก็เอาไปต้ม แล้วก็ตำแจ่วส้มทุกคน ยั่วๆ มาทุกคน ຈວດໆ ນຳລັດສະໝີทุกคน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน ຫົດນ້ຳກ່ອນเด้อทุกคน แซ่บทุกคน สุดยอดไปเลยทุกคน ไก่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆ คือไก่บ้านเฮานะทุกคน เนื้อมันก็สิเหนียวๆ แด่ทุกคน เหนียวๆ หยาบๆ แด่ทุกคน ລັດສະໝີตุ๋นประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคน มา มาทุกคน คำใหญ่ๆ อย่าว่าซั่นว่าซี้ทุกคน สุดยอดไปเลยทุกคน แซ่บกว่าต้มไก่ก็คือสิแม่นรัศมีแล้วล่ะ <laughs> อย่าว่ากันนะทุกคน อย่าดราม่ากันนะทุกคนเด้อ ม่วนซื่นนำกันทุกคน คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวนะทุกคนนะ บ่ตกกัวก็บ่ได้อาบน้ำบ่ เพิ่นว่า เลือดเหี่ยวฟืด <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกคน แซ่บไปกว่าต้มไก่ก็คือสิแม่นรัศมีแล้วล่ะ มา มาทุกคน จวดๆ ยกโป้ให้เลย โอ้ สุดยอดทุกคน ฮ้อนๆ กันไปทุกคน มื้อที่เยอรมันกะ อากาศก็ฮ้อนอยู่เด้ทุกคน คันยามฮ้อนก็เนี่ย ส่วนปีก ติดอันนั้น แต่จักหน่อยแซ่บทุกคน เข้ากันลำๆ ทุกคน ยกโป้ให้เลยทุกคน